อุ้ยอาหารเยอะเลยอะ กินกันกินกันอุ้ยอะไรก่อนดีนี่ มากินกันเถอะ อาหารเยอะเลยเนี่ยจะกินหมดไหมเนี่ย อืม อืม มันมันเย็นอย่างเงี้ยพระอาทิตย์อุ่นให้หน่อยดิ
ได้เลย
อุ้ย เอาอะไรดีอ่ะอุ้ยอันนี้ดีกว่า อืม อืมมันต้องอย่างนี้ มันต้องร้อนๆแบบนี้แหละอืมอาหารอุ่นๆเนี่ยสุดยอดที่สุด ขอบคุณมากนะพระอาทิตย์ เฮ้ย อาหารอร่อยมากเลยเมื่อกี้
อร่อยจริง
เฮ้ยนั่งนี่กัน
โอเค
นี่นี่นี่มาเลย อันนี้สนุกแน่นอน อ้าย โอ้ยวันนี้อากาศดีมากอ่ะอื
อืม
ม สดชื่น
อืม
ว่าแต่พระอาทิตย์รู้ไหม
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะกว่าทับทิมจะได้ออกจากบ้านอะลำบากมากอะ
อืม
ต้องใส่เสื้อแขนยาวเท่านี้ กางเกงยาวถึงตาตุ่มเลย
อืม
แว่นกันแดดต้องมีร่มมาพกที่สามสี่อันเลยรู้ป่ะ
อืม
กว่าจะได้ออกจากบ้านทีนึงกลัวแดดสุดๆเลยอ่ะ เออ ว่าแต่
อืม
พระอาทิตย์
อืม
เมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างอะ
อืมก็ลำบากดิ นี่เวลาเราออกจากบ้านนะ ก็ไม่มีใครเขาอยากอยู่ใกล้เราเลย
อืม
ไม่เคยสบตาใครเลยรู้ไหม เพราะเขาก็ไม่กล้าสบตาเรา จะทำอะไรนะมันก็ลำบากไปหมดแหละ ถ้าอย่างคนที่เราอยากจะเจอนะ อย่างน้องฝ้ายคนนั้นเนี่ย ก็ไม่เคยจะได้เจอเลย เขากลัวเราตลอดเลยอะ
น้องฝ้าย
อืมว่าแต่ ทำไมทัพทีมไม่เห็นกลัวเราเลยอะ เป็นเพราะอะไรอะ
เพราะว่าทับทิมกิน Nutroxsun by Verena กินทุกวันวันละหนึ่งถึงสองซองแค่นี้ก็เป็นเพื่อนกับพระอาทิตย์ได้ผิวใสไร้สิวไร้ฝ้าไร้กระไร้จุดด่างดำไร้รอยแผลเป็นเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวผิวเปล่งปลั่งสดใสเด้งดึงแค่นี้ผิวก็ทนทานทนแดดได้
ฮะ Nutroxsun กินแล้วผิวทนทานแข็งแรงทนแดด
ฮะ กินแล้วผิวทนทานแข็งแรงทนแดดได้
ใจอะไรเบอร์นั้นนี่พระอาทิตย์ถ้าเอา Nutroxsun ไปให้น้องฝ้ายกินนะรับรองว่าน้องฝ้ายจะไม่กลัวพระอาทิตย์อีกต่อไป
จริงดิ
จริง
อย่างนี้ พระอาทิตย์ก็มีเพื่อนแล้วอะดิ
ถูกต้องแล้ว
เฮ้ย
นี่มาแล้ว
พวกเราไม่กลัวพระอาทิตย์อีกต่อไปแล้วเพราะว่าเราดื่ม Nutroxsun
เฮ้ย
พระอาทิตย์ไปไปเตะบอลกันเถอะ
ไม่กลัวผมแล้วเหรอ
ไม่กลัวแล้วไปเร็ว
จริงเหรอ
นี่จริงๆ
เอาไป
เฮ้ย มีเพื่อนแล้วอะ
พร้อมยัง มาเลย น้องฝ้าย น้องฝ้ายครับ พระอาทิตย์มีตัวช่วยให้น้องฝ้ายไม่ต้องกลัวพระอาทิตย์อีกต่อไปแล้วครับ
ขอบคุณนะ ไว้เดือนหน้าเอามาให้อีกนะ
พระอาทิตย์แอบชอบน้องฝ้ายแต่ว่าน้องฝ้ายอ่ะ เป็นผู้ชาย
เหรอ?